ค่ะแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ลำต้นแข็งแรงออกดอกอีกแล้วนะคะ แล้วก็แทงหลอดค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แทงหลอดออกมาอีกแล้ว ต้นเขาก็ใหญ่แข็งแรงนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ แทงหน่อข้างๆออกมาหนึ่งหน่อนะคะ เพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่พุ่มใหญ่กอใหญ่ด้วยค่ะ มาดูกระถางนี้นะคะ เป็นตัวเมียเช่นกันค่ะ ว้าว เพิ่งจะเห็นนะคะเพื่อนๆ แทงหนอออกมาข้างๆนี้ค่ะ เห็นไหมคะ โห เต็มเลยค่ะ นี่ก็กำลังแทงหลอดออกมาอีกเช่นกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆแม่ปางก็จะพาไปทำสูตรเด็ดนะคะ แต่เคล็ดไม่ลับค่ะ เดี๋ยวแม่ปางจะพาไปทำเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ปางก็จะพามาบำรุงแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ให้ใบใหญ่สีสวยแตกหน่อแตกหลอดออกมาเยอะๆนะ วันนี้แม่ปางก็จะพามาทำเลยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่3อย่างนี้นะคะ น้ำเปล่า 5 ลิตรค่ะ กาแฟนะคะ ฮอร์โมนนมสดค่ะ ค่ะ แล้วเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะ แม่ปางก็จะใช้ผงกาแฟนะคะ ผงกาแฟสำเร็จค่ะ ใครมีกาแฟ 3 in 1 หรือว่ากากกาแฟก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ แต่วันนี้แม่ปางก็จะใช้กาแฟผงสำเร็จนะคะ ในกาแฟนี้เขาก็มีประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะ ข้างในเขาค่ะ ก็จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัสนะคะ แมกนีเซียมค่ะ ก็ทำให้แตกยอดแตกใบ ดีเช่นกันนะคะทำให้ดินร่วนซุยค่ะ สีสวยลายเข้มค่ะ ไล่มดแมลงได้ด้วยเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ กาแฟนะคะ ค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดนะคะ ประโยชน์เขาก็มีเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็ทำให้ลำต้นแข็งแรงใบใหญ่ใบเขียวนะคะ แตกยอดแตกใบดีด้วยเช่นกันค่ะ เราจะใช้กับพืชผักไม้ประดับเราก็ใช้ได้เช่นกันนะคะบอนสีนี้ก็ใช้ได้ค่ะ และแม่ปางก็จะมาใส่กับต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาผสมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่ปางก็จะใช้กาแฟนะคะ แม่ปางก็จะใส่ไป1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ1ช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะ ต่อมา แม่ปางก็จะใส่ ฮอร์โมนนมสดนะคะ2ฝาไปเลย แม่ปางก็จะใส่ฝานี้ไปเลยค่ะ ประโยชน์เขาดีมากเลยนะคะ เราทำใช้เอง ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้กาแฟเขาละลายค่ะ สูตรนี้แม่ปานก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นแก้วสารพัดนึกของแม่ปานแตกยอดแตกใบดีด้วยนะคะ เพื่อนๆ เห็นผลจริงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรดกับต้นแก้วสารพัดนึกของเราได้เลยนะคะ โอ้โห เพื่อนๆเห็นไหมคะ ออกดอก2ดอกเลยค่ะ แก้วสารพัดนึกของแม่ปานออกดอกดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะ คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนานะคะ เงินทองไหลมาเช่นกันค่ะ แม่ปานก็จะมาใช้รดเลยนะคะ บำรุงเขาสม่ำเสมอนะคะ เขาถึงแตกหน่อแตกหลอดออกมาให้เราเยอะๆค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แทงหน่อออกมาข้างๆนะคะ ใบใหญ่สีสวยลายชัดเจนด้วยค่ะเพื่อนๆ ค่ะกระถางนี้เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ อีกหน่อหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ บำรุงเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูตัวผู้นะคะ ตัวผู้เขาจะแตกยากนะคะ เพื่อนๆยังไม่มีเลยค่ะ แต่เขาก็ออกดอกนะคะ เห็นไหมคะ แทงหลอดออกมาอีกด้วยค่ะ ต้นใหญ่ก้านใหญ่ด้วยค่ะ เพื่อนๆแม่ปานก็จะใช้รดเลยนะคะ ก็ยังไม่แตกหน่อแตกหลอดนะคะ รดเลย ใบใหญ่สีสวยลายชัดเจนค่ะ ค่ะตัวผู้แม่ปานก็จะมี2กระถางนะคะ แทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะ ใช้รดเลยนะคะ สูตรนี้ใช้ดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำสูตรนี้ตามแม่ปานได้เลยนะคะ เห็นผลจริงค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆแม่ปานก็ได้บำรุงกับต้นนี้บ่อยๆนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ออกลูกออกหลานเพียบเลย แม่ปานยังไม่ทันขยายออกนะคะ เพื่อนๆ ต้นนี้ก็โตแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แม่ปานก็ใช้สูตรนี้แหละค่ะ แม่ปานก็จะบำรุงเข้าไปอีกนะคะ ลดเลยค่ะ1ถ้วยเลยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ กอใหญ่พุ่มใหญ่ ใบสวยด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้เราใช้กับบอนสีได้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะแทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะ1หลอดนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีสวยลายเข้มค่ะ ใช้ลดเลยนะคะ รดเลย ค่ะบอนสีของแม่ปานเขาจะไม่ค่อย ยุบตัวนะคะ นี่ค่ะ ใบก็ไม่ตกด้วยค่ะ เพราะว่าแม่ปานรอง มีถาดรองก้นเขานะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยทุกกระถางนะคะเพื่อนๆทำแบบนี้ได้เลยนะคะ บอนสีเราก็จะไม่ยุบนะคะ นี่ค่ะหนุมานอมพระพลานะคะ ตอนแรกแม่ปานว่าจะไม่รอดเห็นไหมคะเขาแทงหน่อออกมาอีกแล้วค่ะ แล้วก็จะมีที่รองนะคะ ใช้สูตรนี้เลยบำรุงเข้าไปเลยค่ะ เขาจะได้แทงหน่อแทงหลอดออกมานะคะ ค่ะแม่ปานก็จะมาใช้กับตะละแม่กุสุมานะคะ ที่ได้แยกออกจากกระถางแม่เขานะคะนี่ค่ะ ก็จะได้อีกหนึ่งหลอดนะคะ ลดเลยค่ะ ลดเลย เห็นผลจริงค่ะสูตรนี้ ค่ะเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้แม่ปานก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ